5 อย่างที่ผู้หญิงทำผู้ชายยิ่งเขิน ข้อ 1 พูดเพราะมีคะมีขาโดยส่วนมากแล้วนะคะ ผู้ชายจะแพ้ทางผู้หญิงที่พูดเพราะๆนะคะ เพราะ ผู้ชายเนี่ยก็อยากให้แฟนสาวเนี่ยพูดเพราะๆกับเขานะคะ อย่างเช่นที่รักคะตัวเองจ๊ะหรือว่าอะไรก็ตามที่เป็นคำพูดที่เพราะๆนะคะ ผู้ชายเขาจะรู้สึกว่าเขาใจสั่นมากๆเลยนะคะ ยิ่งจะทำให้เขารู้สึกประทับใจที่แฟนสาวพูดแบบนี้กับเขา ถ้าคุณเนี่ยอยากให้แฟนคุณเนี่ยเขาประทับใจนะคะ ก็ลองพูดเพราะๆกับเขาดีกว่าที่คุณเนี่ยจะพูดแบบห้วนๆพูดไม่มีน้ำเสียง แล้วก็พูดจาที่ไม่สุภาพนะคะสาวๆ ข้อ 2 กอดเขาจากด้านหลัง ถ้าสาวๆอยากให้แฟนใจสั่น ลองกอดแฟนจากด้านหลังดูนะคะ โดยเฉพาะเวลาที่แฟนทำอะไรแบบเผลอๆอยู่นะคะ คุณลองแบบว่าเข้าไปโอบกอดเขาด้วยความรักจากข้างหลัง แฟนคุณเขาจะรู้สึกว่าเขาเนี่ยอบอุ่นใจมากๆ และเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยใจสั่นมากๆเลยเขินมากๆเลย แฟนมาอ้อนมากอดแบบนี้มีเหรอคะที่ผู้ชายเขาจะรู้สึกว่าไม่ชอบ ถ้าผู้ชายคนไหนนะคะ เขารู้สึกว่าเฉยๆแล้วไม่ชอบ นั่นแปลว่าเขาไม่ได้มีใจให้คุณแล้วนั่นเองนะคะสาวๆ ข้อ 3 นะคะ บอกรักสักนิด ข้อนี้สาวๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะอายนะคะที่จะบอกรักแฟน แต่การที่คุณเนี่ยบอกรักแฟนบ้างนะคะ อย่างเช่น เอ้ย ฉันรักเธอนะ อะไรแบบนี้อาจจะพูดไม่บ่อยก็ได้ แต่คุณบอกประจำสม่ำเสมอ บอกวันละนิดจิตแจ่มใสยิ่งจะเพิ่มความรักให้คุณกับแฟนเนี่ยมากขึ้น แล้วแฟนคุณเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าอุ๊ยใจสั่นเขินมากๆเลยจู่ๆเนี่ยแฟนก็มาบอกรักดังนั้นแล้วอย่าอายที่จะบอกรักแฟนนะคะ ข้อ 4 แอบจุ๊บแฟน ข้อนี้สาวๆก็ควรจะทำนะคะ เพราะว่า เวลาที่คุณเนี่ยแอบจุ๊บแฟนเนี่ยผู้ชายเขาจะรู้สึกว่าอุ๊ยใจสั่นมากๆเลยรู้สึกว่าใจหวั่นไหวและรู้สึกเขินอายมากๆเลย โดยเฉพาะสาวๆที่ไม่ค่อยจะแสดงความรักกับแฟน ไม่ค่อยจะจุ๊บแฟน ไม่ค่อยจะหอมแฟนเนี่ยคุณลองทำดูสิคะเวลาที่แฟนคุณเขาอาจจะนั่งทำงานอยู่ หรือว่าทำอะไรก็ตามคุณไปแอบจุ๊บเขาเวลาที่เขาเผลอๆเขาจะรู้สึกอุ๊ยใจสั่นมากๆเลยเนี่ยแฟนมาจุ๊บเนี่ยยิ่งจะทำให้คุณกับแฟนคุณเนี่ยรักกันมากยิ่งขึ้น เติมความรักความหวานให้กันมากยิ่งขึ้นนะคะ ข้อ 5 อ้อนแฟน เอาใจใส่แฟน ลูกอ้อนของผู้หญิงนะคะทำให้ผู้ชายเนี่ยหัวใจละลายนะคะ โดยการที่คุณเนี่ยอาจจะเข้าไปนอนหนุนตักเขาก็ได้นะคะ หรือว่าจับมือเขากอดเขาหอมเขาอะไรแบบนี้ เอาใจใส่ดูแลเขาอ้อนเขามีเหรอคะที่ผู้ชายเขาจะไม่ใจละลาย แล้วก็ไม่ใจสั่นดังนั้นแล้วสาวๆอย่าคิดว่าทำไมฉันต้องอ้อนแฟนเอาใจแฟน การที่เราอ้อนแฟนเอาใจแฟนเนี่ยไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะคะ แต่จะช่วยเติมความรักความหวานให้คุณกับแฟนคุณเนี่ยรักกันมากยิ่งขึ้น และก็หลีกเลี่ยงการที่ การที่คุณเนี่ยเอาใจใส่แฟนหลีกเลี่ยงนะคะที่จะทำให้แฟนคุณเนี่ยเขานอกใจแฟนด้วยดังนั้นการดูแลเอาใจแฟนผู้ชายที่เรารักเนี่ยจึงไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะคะสาวๆและนี่ก็คือพฤติกรรมที่สาวๆทำแล้วยิ่งทำผู้ชายยิ่งแบบรู้สึกเขินและก็ใจสั่นสาวๆลองเอาเคล็ดลับง่ายๆแบบนี้ไปใช้ดูนะคะด้วยรักจากครูนุชค่ะ